สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้าว Monkey พบกับรายการ
สวัสดีค่ะ อ๋อมัง
รีแอค
จาน
วันนี้เราจะมา react เพลงของ A C E นะคะที่ชื่อว่าเพลง Stand by You
เพลงเนี้ยเพิ่งออกมาเมื่อไม่ถึงสองชั่วโมงที่แล้ว ออกปุ๊บเรียกปั๊บ
ใช
สุด่ ก็คือเมื่อกี้ก็เปิด warm up แบบเพลงเก่าๆให้ฟังแล้วก็เลยแบบเนี้ยเพลงใหม่เปิดเลยดูเลย
ไป
มันดูหนังเกาหลีเลยนะ
เออ
อืม story เบาๆ นึกถึงเลยนะกอบบิน
อุ้ยน้องสัน
คนนี้ชื่ออะไร จุน
นี่ไงฉันกำลังจะพูด
<laughs>
อ่ะน้องไม่ได้เป็นคนพูดเหรอ
voice over
อ๋อ
แป้ง
ความในใจหรือเปล่าแบบความในใจ
ไม่นึกว่าแบบน้องมีอะไรจะพูดกับผู้หญิง โอ้
อุ้ย
อืม อืม ดีอยู่นะแบบ
อุ้ย คนรู้อะไรวะ
เออมันแบบ ดูมินิมอลมากเลย
มันมีเรื่องราวเนาะ
อืม
ปลิว โอ้ย
คนนี้ค่ะ
จุน
ชอบกันแน่เลยอู้
โอ้
โอ้ โอ้ย
จุน
เนี่ย
อุ้ยดูแบบ
จูน
จุนคนไหนคนข้างๆสุดปะ
ไม่คนตรงกลาง
เฮ้ยดูน่า
เนชาน
น่ารักจังเลย
น่ารัก
แล้วสูงเท่าๆกันด้วยน่ะ
อืม
เออน่ารักอ่ะ
แล้วน้องน้องคนสุดน้องคนสุดเนี้ยเออ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ทำหลังเพื่อน
ว้าว
โอ้ยเพลงเพราะจัง โอ้น่ารักอ่ะ
คิดว่าถ้าถ้ารู้ความหมายจะชอบไหม
ไม่รู้แต่ตอนนี้เขินอยู่ยิ้มน่ารักจัง
อืม จะ เหนือสิ่งอื่นใดอิจฉานางเอก ได้อยู่ท่ามกลาง เชี่ยยัดกันไปพอ
รถกอล์ฟ
ยัดกันไปพอได้ไงวะ
นี่มานี่มานี่
โอ้
อ่า
จุนหรือเปล่า
คนที่ดึงเหรอไม่นี้ดงฮุน
อ๋อ
ใส่หมวกกันน็อกให้กรุบ
แล้วหมวกก๊อฟต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
โหนหรือเปล่าก็โหนเพราะว่าที่เต็ม
อ๋ออ๋อนั่นไงเป็นห่วงไงเป็นผู้หญิงคนเดียว
อ๋อ
อ่
ไงเออ
เออ
า
ฝุ่น
อืม
แต่ภาพสวยมากเลยอะ
อืมอืม
เขาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดแล้วอ๋อ
เอยโทนสวยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขับรถกอล์ฟในถนนปกติ
อ๋อ ไม่เมื่อกี้โดนโดนดุหรือเปล่าแบบว่าขับดีๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
เออรถรถมันสีดำคือยังไง อ่า
อ้าว
เอาพัง
ได้เดินไปต่อจ้า
รถรถพัง
พังแบบเบอร์แรงมากเลยควันมาขนาดนั้น
สิ่งแรกคือจุดจุดบอมข้างหลัง
ความหลังแน่เลยอะ
ภาพนี้สวยมาก แล้วจริงๆผู้หญิงคือ member คนที่หก แสงสีภาพสวยมาก
วิ่งรอเพื่อนด้วยจ้า
ทำหนังสั้นได้เลยนะเนี่ยจริงๆอะ
อืม
เฮ้ยน้องว้าวใช่ไหม
จำได้แล้วภูมิใจนะคะ จะร้องไห้แล้วว่า
เฮ้ยทำไมจังหวะตอนร้องไห้วะ
เออ จริง
รถผู้หญิงจะเป็นอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
อืม แต่เหมือนทุกคนมีความทรงจำกับผู้หญิงคนเนี้ย
เหมือนผู้หญิงคนนี้จะตายป่ะ
เหรอ
เหมือนทุกคนอ่ะ support
อืม
คน
เออ
แบบ
นี้อ่ะ
อุ้ย
โอ๊ยหรือว่าคนอื่นตายหมดแล้ว
หรือจริงๆแล้วคือไม่มีเออเราเหลือผู้หญิงคนนี้คนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยขนลุกนะเฮ้ย
จะจะร้องไห้แล้วนะ
อืม มันก็อะไร
อะไรอะ
อ๋อ
ชื่อชื่อค่าย
อ๋อ
จบแล้วเหรอ
เต็ดไปหนึ่งคืออะไรวะ
ไม่ไม่นะหกนาทีนี่น่าจะมีต่อ
จบแล้วเหรอ
อาจจะเพลงจบแล้ว story ต่อวะ
ไม่เป็น story เออ นี่กลับมาที่โรงเรียนอ้าวจบแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูเวลาดิ
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยวะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังเออ
เดี๋ยวไปนึงเราเราต้องดูให้จบต้องดูให้จบ
เออต้องมีอีก แต่เมื่อกี้ตอนจบก็คือยืนอยู่หน้าโรงเรียน
เฮ้ย น้องผู้หญิงหายไปไหน เอ The Beginning เหมือนเขาวางคอนเซปต์ไว้ว่าแบบเหมือนเพลงนี้เริ่มเพลงแรกแล้วอาจจะมีเพลงต่อไปแบบคอนเซปต์ต่ออะไรเงี้ย เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
เธอเราเราจะร้องไห้แล้วว่าเหมือนเราจะตีความออก
ไหนลองลอง
ลองเออ
เธอฉันดูไม่ออกหรอกว่าแบบพรุ่งนี้มันตายหมดแล้ว กรุบ
ไม่แต่แต่เหมือนตอนจบอะเห็นนางผู้หญิงอะถือเข็มกลัดชื่อแล้วไม่รู้ชื่อใครมีอันเดียวอะชื่อของตัวเอง
ขอดูได้ไหม
จริงเหรอ
ปะหรือว่ายังไง
ก็นี่ไงเห็นไหมเข็มขัดชื่อน่าจะเป็นของตัวเองเพราะเนี้ยอันนี้คือชื่อของของเอสทั้งห้าคนเพราะว่าเธอร้องไห้
อืม แต่ตอนจบอะเหมือนกับถือถือเข็มขัดตัวเอง
อ๋อ
เธอดูชื่อเพลงด้วย
ปะ
Stand by you อ่ะเหมือนแบบประมาณว่าถึงถึงแม้ว่าพวกเราห้าคนจะจะจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะแต่เรายังอยู่ข้างๆนะ
อยู่
คือเวลาชีไปไหนชีก็มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่เหมือนมีห้าคนอยู่ข้างๆตลอดนี่ปะ แล้วขอดูป้ายชื่อก่อน
แต่ว่าชื่อมองไม่เห็นแบบแค่เห็นว่ายกมาดู
แต่คือฉันจะร้องไห้แล้ว
เฮ้ยแต่ mood and tone นี่แบบน้ำตาจะไหลจริงนะ
นี่ไง
เออ
คือตอนแรกเราคิดว่ามันคือ ยู เอส บี อ่ะ
รู้ไหมเราเห็นไปแล้วลิปลิปสติก
เออเออไม่เห็นเป็นป้ายชื่อเหมือนกัน
เออแต่นี่ว่ามองเห็นเป็นป้ายชื่อแต่แบบ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าที่แป้งพูดก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบว่าแบบอาจจะเป็นแบบภาคแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังไง
เออเหมือน
เพราะว่า
The beginning
มันเหมือนมันยังไม่จบมา
อาจจะมีต่อก็ได้
หรือว่า
หรือว่า
นะ
หรือว่าอาจจะจบแล้ว
มาตอนแรกอ่ะเป็นเป็นจุนไหม
จุนจุน
จุนคนเดียวแล้วก็เหมือนกับว่าคิดถึงใครสักคนอ่ะ
ผู้หญิง ใช่คิดถึงผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าแบบฝนตก
แล้วก็อยู่ดีๆก็ตัดมาเป็นนางเอก
อืม
นางเอกคนเดียวในห้องเรียน
เออนางเอกคนเดียวอ่ะแล้วก็คนอื่นในห้องก็ไม่มีแล้วปะ
อืม
เออ
ก็มีแค่ห้าคนแล้วก็นางเอก
มีโต๊ะก็มีโต๊ะเดียวอ่ะ
อืม
หรือว่าฉากฉากแรกอ่ะคือฉากที่พวกนี้ห้าคนอ่ะไปแล้วผู้หญิงแบบรอดรอดอยู่คนเดียวหรือเปล่าแล้วผู้หญิงก็แบบว่าลืมตาขึ้นมาบอกว่าแบบฝันอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยอ่ะดูยังไงนะจะจะไปไปเร็วๆนี่แบบไหมอยู่เคยข้ามข้ามข้ามบันได
แล้วตอนหน้างง ดู อันนี้เหมือนกับตอนโตแล้วปะ
แต่อันนี้คือคุยกันเหรอ
เหมือนกับเป็นอนาคตอ่ะ
เออเออ
เออหรือหรือไม่ก็แบบ
เหมือนตอนโตแล้วเหมือนก็ย้อนอดีตไปอะไรอย่างนี้ปะ
อันเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวชีจะหลับตาเห็นไหมเหมือน
อืม
เออนี่คิดว่าน่าจะแบบย้อนกลับไปในอดีตอะ
คิดถึงอีกแล้ว
อืมเหมือน
เฮ้ยแต่อันนี้
อืม
ย้อน
มันเหมือนคุยกันเลยนะเนี่ย
ใช่ ก็คือแบบว่าฉันฉันอยู่ได้นะแบบต้องอยู่ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อกี้อ่ะอ่ะพอนางนางเอกใช่ไหมชี้ไปชี้ไปที่โต๊ะ ชีก็แบบเอาสมุดขึ้นมาสมุดเนี้ย
เฮ้ยหรือว่า
ไดไดอารี่แทนแทนถึงความความทรงจำมันคือเป็นนัยยะความทรงจำหรือเปล่า
เออ อันนี้คือ เหมือนแค่มาย้อนหลังอะย้อนย้อนความปะ
อืมเยอะเยอะเยอะในอดีต
โต๊ะก็เหลืออยู่โต๊ะเดียวก็แบบมานั่งย้อนความ
อ๋อ
ใช
ทรงจ่ำเหมือนตอนที่มีเพื่อนอยู่อะไรประมาณนี้เหมือน
แล้วแล้วแล้วตอนแรกคืออะไร
ใช่ และคือกระดาษ
นั่นสิแต่แต่งงที่ที่
เออเออ
เออ
จุนออกมา
งงที่
เพราะตอนแรกไม่คือตอนแรกอ่ะเออคือเหมือนคุยกันเลยนะ
งงที่มีฝนตกใช่ไหมรู้สึกมันโดดอยู่มาเดียว
อ๋อเหรอเหมือนคุยกันเลย
เหมือนคุยแบบมีตัวตนอ่ะ
อืม
อาจจะฝันหรือเปล่า
เออหรือไม่แน่แล้ว
เออ เออ
อ๋อแต่
ก็ฝันแล้วก็เลยย้อนแล้วก็มาย้อนความ
มองไม่เห็นหรือเปล่า
อืม
หลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่แต่คือ เอ็ม วี เอ็ม วี บวกเพลงคือส่งมากน้ำตาเกือบไหลแล้วเมื่อกี้เกือบได้เห็นน้ำตากระเทยเลยนะคะ
ใช่
คนคือตัวนี้คือแบบอ๋อคืออยากรู้ต่อ
อืมอยากอยาก
เอออยากรู้ว่ามัน
ต่อ
อยากรู้ต่อ
คืออะไรต่อ
มีอีกหรือเปล่า
น่าจะมีอีกแหละแต่แต่เดี๋ยวเพลง
แต่แต่อ่ะไหนอ่ะ
อันนี้คือ comeback ใช่ไหม
อันนี้คือ comeback
อ๋อตอนแรกนึกว่า comeback จะมาแบบเพลงเร็วๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มาแบบโอ้
อ่ะ
ซึ้งเลยแต่ชอบอะแบบมัน natural มากเลย
แต่ชอบสีอย่างเงี้ยดูสีเสื้อ
ใช่ไหมมันดีเนาะ
อืม
เหมือนเขาคุมโทนอะ
ก็ที่ที่พวกเราคิดไปก็เป็นแค่ความคิดเห็นของพวกเรานะ
ความเห็นส่วนตัว
ใช
ฮะ
่
นั่นแหละแต่คือ เอ็ม วี ดีมาก ภาพสวยมาก
เออ จริง ดีมาก
ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอม เมนต์หรือว่าเออมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะ
Comment down below ยังไงก็ต้องขอฝากเออเอสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผู้ฟังทุกท่านนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เย
บ๊ายบา
้
ย
บ๊ายบาย